อ้าวเครือข้างบักถั่วอีหยังล่ะนี่ เอาเขาคือจังพากันใส่ตะข่ายอีหยังคือสิใส่ใส่อีหยังล่ะนี่อีหยังล่ะนี่
อิหยังครู
อันอันม่วงกับข้างบักถั่วเอื้อยนี่เอื้อยใส่อีหยังนี่นี่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมอลำทำเกษตรมาอีกแล้วจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวปลูกบักพริกบักถั่วบักแตงกินเองจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หมอลำมีไอเดียดีๆมาฝากพี่ต้อนน้องนั่นก็คือการสักค้างบักถั่วบักแตงแบบบ่ได้เสียเงินจักบาท ถ้าพี่น้องพร้อมแล้ว ตามเข้ามาเบิ่งในคลิปเลยเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังน้อค่ะนี่
โอ้ยกำลังเฮ็ดเสือกกล้วยจ้ะครู
เอาไปเฮ็ดอีหยังล่ะเอื้อย
เอาไปใช้ประโยชน์
เอามันใส่ได้ซั่นบ่
เว้ย ประโยชน์มหาศาลได้นี่เสือกกล้วยนี่อย่าลืมได
ห่วยพวกหนูละตัดถิ่มกองเอเล่ไว้อยู่ซื่อ
เว้ย อันใบมันนี่ก็เอาไปลงอันเฮ็ดแซนด์วิชปลา
แม่นบ่
ใบกล้วยนี่ใบกล้วยแห้งนี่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  บัดนี้โตก้านมันนี่ ก็เอาไปเฮ็ดเสือกกล้วย
เออเสื้อกล้วยเขาเฮ็ดแนวใด
เสือกกล้วยเอาไปสักข้างบักถั่วครู
เอามาขั้นตอนวิธีการเฮ็ดแนวใดจ้ะ
เสือกกล้วยนี่บ่ครู
แม่นค่ะ
เราก็เลาะเอาใบนี่ออกจ้า เอาเลาะ
เลาะเอาใบออก
ใบออกเราก็มา ปาดเอา แล้วก็แบ่งครึ่ง แบ่งจั่งซี้
แบ่งครึ่งแต่ว่าก้านก้านกล้วยมันต้องแห้งแม่นบ่เปียกได้อยู่บ่
เปียกก็ได้จ้ะ ถ้าถ้ามันแห้งอีหลีนั่นมันมันมันก็กรอบ มันก็เฮ็ดบ่ได้
เอาตรงส่ำใดส่ำหนึ่งบ่
ต้องส่ำใดส่ำหนึ่ง ส่ำถ้ามันมีความชื้นนำมันจั่งเฮ็ดง่าย
บัดบัดทีนี้มันตัวใดมันง่ายเวลาเราตัดนั่นคือเราเราจุ่มน้ำทีหลังก็ได้แม่นบ่
จุ่มน้ำทีหลังก็ได้จ้ะ
โอ้ซะ
ข้อดีข้อดีของเพิ่นนี่คือ ข้อดีของการเอาเสือกกล้วยนี่ มันสิมีข้อดีหนึ่งว่าเราบ่ได้ซื้อ
อืม
แล้วก็มันสิเป็นการใช้ของที่มีอยู่ในสวนเรานี่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เวลาที่เขาไต่ขึ้น คือมันสิบ่ร้อนหั้นนะ มันเป็นของธรรมชาติ
โอ้ หมายถึงว่าอั่นเอ่เขาเอิ้นว่าหนวด
แม่นจ้ะ อันมือมือของบักแตง
เออ
เครือบักถั่วจั่งซี้ เขาก็สิบ่ร้อนจั่งซี้นะ
แม่นบ่อ๋อ
มันก็สิออกหน่วยดี
อุ๊ยไอเดียดีเนาะตัวใดดีที่สุดแห้งกับบ่แห้ง
ตัวหมาดหมาดสิพอดี
นี่ๆแบบนี้นี่แบบนี้
แบบนี้ก็ใช้ได้จ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะว่าเราสิใช้แบบใด ขั้นตอนการเฮ็ดค้างบักถั่วบักแตงแบบประหยัดต้นทุน เราเฮ็ดแบบใด
อันเขาเจ้าพ่อเขาตั้งฉายาให้หมอลำขี้ถี่เนาะ
<laughs>
<laughs> ปะติเฮาไปเบิ่งนำเพิ่น
ปามาจ้า
ไป ไปละค่ะสิตกสะพานซะเนาะบัดนี้
อ่ะค่ะ ย่างดีๆเด้อค่ะ
อ้าวเดี๋ยวพาเบิ่งค่ะ
เดินดีๆนะคะ นี่ตัวที่ทำเสร็จแล้ว นี่ค่ะตัวเฮ็ดแล้วแล้วค่ะครู
อุ๊ย โอ้เอาเชือกยาวเลยตัวนี้
แม่นจ้ะ
หนูมองบ่ออกเลยแหม
ถ้าเฮาแนมธรรมดานี่เฮาสิบ่ฮู้เลยว่านี่เป็น เป็นเสือกกล้วย
บ่บ่มองบ่ออกค่ะเป็นเชือกกวบ
ตัวนี้ก็สิเป็นหลักไม้ไผ่เฮาธรรมดานี่
โอ้ใส่ใส่บ่หลายตัวนี้
เป็นหลักไม้ไผ่ บ่ค่ะใส่หลักไม้ไผ่อยู่บ่กี่หลัก แล้วก็เสือกที่เอามาเฮ็ดตัวนี้ก็สิเป็นเสือก เสือกมัดฟางนี่
เชือกเหลือจากฟางให้งัวกิน
ตัวนี้ แม่นค่ะคือ คือวัสดุอุปกรณ์คือมันเหลือใส่ทั้งเบิดเลย
อันประหยัดดีเนาะค่ะ
ประหยัดจ้ะ แล้วบัดนี้ข้อดีของการที่ว่าเครือบักถั่วขึ้นนี่ครูอย่ามาเบิ่งค่ะนี่ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้ วิแม่นตัวละนี่
นี่มัน คือ บอกง่ายๆว่ามันเป็นของธรรมชาติอะนะเวลามันขึ้นนี่ เพียงแต่แค่เราเอาหย่อนไว้จั่งซี้นี่
เอาเฮาบ่ได้ผูกเบิดบ่
ตัวนี้ ตัวนี้ก็ผูกผูกแต่ทางเทิงจั่งซี้นะจ้ะ
โอ้ผูกตั้งเทิงแนวนี่
ถ้ามันแห้งเราก็จุ่มน้ำนะครู
อ๋ออันคือเฮายากนะตอนเดียวคือตอนมัดแค่นั้น
แม่น แล้วก็เราก็หย่อนลงเลยค่ะหย่อนลงเลยเราก็เกี่ยวเกี่ยวกับเสือกตัวนี้เลย
ห่วยไอเดียสุดยอดเลยค่ะพี่น้องเอาไปเฮ็ดเด้อนี่
แค่นี้เอง แล้วมันก็คือหมากถั่วจั่งซี้ มันบ่มีโอกาสลวก
โอ
เครือมันก็บ่มีโอกาสลวก
้
ต่อให้มันสิ สิแดดสิร้อนปานใดก็ช่าง มันบ่ลวกนะคะครู
อ
มันืสิบ่ลวก
ม
แต่คันถ้าเราเอาเสือกอย่างอื่นน่ะ หนึ่งเราได้ซื้อ
ค่ะ
แล้วมันก็บ่เป็นของธรรมชาตินำ เวลาการรื้อจั่งซี้ มันก็ยากจั่งซี้นะ มันต้องได้เก็บได้เมี้ยน แต่คันเป็นแนวนี้นี่
เอา
เวลารื้อปั๊บเราก็ถอดตัวนี้ออก เราก็สามารถนำมาใช้ได้อีก เพราะว่าตัวนี้มันก็สิย่อยสลายไปตามกาลเวลามัน นี่ ตัวนี้ก็สิย่อยสลาย
อืม
ตัวนี้เราก็กลับเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีก แล้วก็ตัวหลักไม้ไผ่นี่เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกคือเก่าจั่งซี้นะจ้ะ
อันแนมเบิ่งงามๆแหมมันก็ประหยัดนำเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งมันขึ้นแหมมันขึ้นดีอีตัวละนี่
ประหยัดนำ แม่นจ้ะ
ว
เพราะว่าเวิลาเราผูกน่ะเราก็ผูกแบบง่าย ส้น ส้นมันเงื่อนมันจั่งซี้ คือจั่งซี้เนาะ
นี่ค่ะ
นี่ถ้าในกรณีแบบนี้นี่เนี่ย
ค่ะ
เราสิเอาเบิด เบิดลำ เบิด เบิดก้านจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เราก็มาผูกมัดแต่แค่นี้นี่
อ๋อมัดข้างบนจั่งซี้
มัดแต่แค่นี้แม่นจ้ะ
มัดแล้วก็ปล่อยมันหย่อนเลยเหรอ
มัดแล้วก็ปล่อยลงเลย ปล่อยให้มันหย่อนเลย
ห่วย
นี่นี่นี่แค่นี้นี่
เออ
แล้วเครือเขานี่ก็สิเท้าขึ้นเองนี่นี่เครือตัวนี้นี่ เครือตัวนี้ก็สิเท้าขึ้นเอง โดยอัตโนมัติแค่มื้อหนึ่งสองมื้อ
เวเวลาเก็บบักถั่วแล้วอัน อัน ไอ้ก้านไอ้นี่มันก็เปื่อยไปนำ
มันก็เปื่อยไปเองมัน มันก็เบิดเวลาไปนำ
มันก็สิเหลือแต่เครือ
มันก็สิเหลือแต่เครือ เราก็รื้อง่าย
เออ
ตัวนี้ก็เราก็ถอดไปใช้ได้อีกนี่ ตัวนี้นี่ เวลานี่ตัวนี้เราก็ถอดไปใช้ได้อีก
ห่วยปอกล้วยมันมีประโยชน์หลายปานนี้ตั่วผู้ใดปลูกบักถั่วลดต้นทุนได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนี่
หลายจ้ะ แม่น ลดต้นทุนได้หลาย เพราะว่าหนึ่ง เราลดต้นทุนได้ ได้แบบว่าตัวใบมัน ตัวใบกล้วยเราก็ไปลงเฮ็ดแซนด์วิชปลา
อืม
ตัว อั่น ก้านมันนี่เราก็ไปเฮ็ดเชือกกล้วย
ก็ย่อยสลาย อืม
เชือกกล้วยตัวนี้บ่แม่นว่าแต่ใช้แต่แค่นี้เดะ ใช้ร้อยผัก ยามเราขายผักนางอ่างหญ้า เพราะว่าเราขายเป็นผักอินทรีย์อยู่แล้ว คือเราลดต้นทุนเราบ่ซื้อยาง
อืม
เราสิบ่ซื้อของทางนอกเข้ามาจั่งซี้นะ
เขาเอาใบกล้วยพันแล้วเอา เอาเชือกกล้วย
ก็เอาก็เอาเชือกกล้วยนี่มัด
มัด
ก็เอามัด หรือบ่ซั้นเราก็เอาห้อยผักจั่งซี้ ผักไปขายมันก็เป็นของธรรมชาติจากแต่พ่อแต่แม่เรา
อืมแสดงว่ากกกล้วยมันใช้ได้เบิดเลยประโยชน์หลายแรง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าคนมองข้าม
แม่น แต่คนนั้นมองข้ามว่า ว่ามันเป็นของแค่ว่าตัดไปให้วัวให้ควายกินก็แล้วจั่งซี้นั่นนะ
อืม แต่จริง
คนสิมองข้าม
ๆแล้ว ถ้ามันก้านกล้วยมัน เรา เวลาเราเอาละ ไอ้ เอา เขาเอิ้นว่าเอาเครือมันลงแล้ว เราสามารถค่อนเป็นท่อน เป็นท่อน เป็นท่อนไว้เวลาเราสิใช้เราจั่งมาจุ่มน้ำ
แม่นจ้ะ ตัวนี้ตัวนี้เขาเอิ้นว่า อั่น เชือกกล้วยก้าน
เชือกกล้วยก้าน
แม่น แต่ว่าคันเชือกกล้วยกาบนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เชือกกล้วยกาบนี่ก็คือตัวกาบมันเราก็มาซอยน้อยน้อย
อืม
มาซอยแล้วเราก็มา มาตากแดด
มันสิบ่เหนียวกว่าก้านบ่
เหนียวพอปานกัน
พอปานกันแม่นบ่
ความเหนียวเหนียวพอปานกัน แต่ว่าตัวนี้อาศัยว่ามันเฮ็ดง่าย คือ
อ๋อเราบ่
คือตัวหนึ่งเรามาฉีกผ่าครึ่งเลย เราผ่าครึ่งเราก็มาหารสี่
อืม
เรามาฉีกผ่าครึ่งเราก็มามัดเลยจั่งซี้นะจ้ะ
อุ๊ย ได้ผลเดะ
มัน
มันขึ้นแล้วเดะนี่
มันสิขึ้นเองนี่ เราปล่อยลงเลยนี่ค่ะ ปล่อยแบบนี้เลย เดี๋ยวเขาก็สิขึ้นเองเขาโดยอัตโนมัติจ้ะ
อืม โอ้ ขึ้นเองนี่
นี่มันสิขึ้นเองนี่เห็นบ่นี่สิขึ้นเองเลยนี่
ๆ ๆ ตัวนี้เห็นบ่ นี่ขึ้นเองแล้วนี่
นี่แค่เราหย่อนลงแบบนี้ หย่อนแบบนี้แค่นี้เอง
หย่อนแบบนี้ โอ
แค่นี้จ้ะ
้
เนี่ย
คักคักคัก
ง่ายเดะ
ไอเดียสุดยอดเลยหมอลำ หนูยกนิ้วโป้งให้แหม
บ่แม่นขี้ถี่ตั่ว
บ่
เนาะ
แม่นเขาเอิ้นว่า
เขาเอิ้นว่าคนใช้วัสดุเป็น
แม่น เขาเอิ้นว่าคนรู้จักเอาวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนเจ้าของหรือว่าบ้านเจ้าของนี่เอามาประยุกต์ใช้แล้วก็ลดต้นทุนในการผลิต บ่ต้องไปซื้อ
แม่นค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เราบ่ได้เปลืองเงิน
แม่นบ่ เอิ้นอัน
แม่นค่ะ
อาจจะเป็นข้าวหมอลำขี้ถี่บ่จักคือ
<laughs>
<laughs> บ่แม่นเขาเอิ้นหมอลำขี้
พี่พี่น้องพี่น้องเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งก็ได้เด้อจ้ะ บ่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ เอาไปใช้ได้เลย
โอ้โฮ ขอบคุณไอเดียแนวทางค่ะหมอลำ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชมคลิปนำเด้อจ้า ฝากกดติดตามหมอลำทำเกษตร กดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ